ออนค่ะพ่อขอพูดอะไรตรงๆได้ไหมคะค่ะคุณพ่อพ่อคงมองออนเป็นผู้หญิงคนหนึ่งไม่ใช่ในฐานะลูกสะใภ้คำพูดนั้นทำให้หัวใจของฉันหล่นวูบความรู้สึกที่ฉันมีอยู่พ่อสามีของฉันก็รู้สึกเหมือนกันไม่ต่างกันคุณพ่อคะพ่อขอโทษที่ต้องพูดแบบนี้แต่พ่อซ่อนมันต่อไปไม่ไหวแล้วเวลาที่ได้อยู่กับออนพ่อลืมไปเลยว่าตัวเองอายุเจ็ดสิบสองแล้วฉันรวบรวมความกล้าแล้วตอบกลับไปหนู หนูก็มองคุณพ่อเป็นผู้ชายคนหนึ่งเหมือนกันค่ะไม่ใช่ในฐานะพ่อสามีในวินาทีนั้นมือของคุณพ่อก็วางทับลงบนมือของฉันเป็นสัมผัสที่อบอุ่นและมั่นคงจริงเหรอค่ะการที่คุณพ่อคอยดูแลและให้ความอบอุ่นกับหนูแบบนี้มันทำให้หัวใจหนูหวั่นไหวท่ามกลางแสงสนยาเราสองคนต่างจ้องมองกันและกันแล้วค่อยๆประทับริมฝีปากลงบนกันและกันหากคุณสนับสนุนช่องของเราด้วยการกดติดตามและกดไลค์ คุณจะได้รับฟังเรื่องราวชีวิตจริงเรื่องใหม่ๆของขบวนรถไฟสายอัสดงได้อย่างรวดเร็วถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มเรื่องราวของวันนี้กันเลยมีคนเคยกล่าวไว้ว่าชีวิตก็เหมือนสายน้ำที่ไม่อาจคาดเดาได้ฉันชื่ออออายุสามสิบแปดปีเมื่อหนึ่งปีก่อนชัยสามีของฉันได้จากไปก่อนวัยอันควรด้วยโรคมะเร็งตับอ่อนหลังจากนั้นฉันก็ใช้ชีวิตอย่างลำพังในคอนโดเล็กๆที่เชียงใหม่ทำงานเป็นเว็บดีไซเนอร์ตลอดห้าปีที่แต่งงานกันเราไม่มีลูกด้วยกันซึ่งในตอนนั้นฉันรู้สึกเสียดายแต่เมื่อมาคิดดูตอนนี้มันอาจจะเป็นโชคดีก็ได้หลังจากที่ชัยจากไปความสัมพันธ์กับบ้านสามีก็ค่อยๆห่างเหินไปโดยธรรมชาติคุณแม่สามีก็เสียชีวิตไปเมื่อสามปีก่อนนอเหลือเพียงคุณพ่อสามีที่อาศัยอยู่คนเดียวในบ้านเดี่ยวที่อำเภอเมืองเชียงใหม่นอกจากการโทรศัพท์ไปถามไถ่ทุกสุขเดือนละครั้งก็ไม่มีการติดต่อพูดคุยอะไรเป็นพิเศษคุณพ่อชาชัยอายุเจ็ดสิบสองปีท่านเป็นอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมมาตลอดสี่สิบปี จึงเป็นคนที่มีเกียรติและน่าเกรงขามแต่สำหรับฉันซึ่งเป็นลูกสะใภ้ท่านก็ยังคงเป็นบุคคลที่ฉันรู้สึกเข้าถึงยากและต้องระมัดระวังอยู่เสมอจริงๆแล้วมีเรื่องหนึ่งที่ฉันมักจะได้ยินจากคนรอบข้างอยู่บ่อยๆนั่นก็คือฉันมีความสวยระดับดาราพวกป้าๆในคอนโดมักจะพูดเสมอเมื่อเห็นฉันว่า หนูโลสวยจริงๆเลยนะไปเป็นดารายังได้เลยเพื่อนๆก็มักจะบ่นเสียดายว่าสวยขนาดนี้ทำไมใช้ชีวิตเงียบๆแบบนี้นะตอนที่แต่งงานกับชัยฉันยังจำได้ว่าเคยได้ยินคนพูดลับหลังว่าคนสวยอย่างออนทำไมถึงมาลงเอยกับชัยได้นะแต่ฉันปรารถนาความสุขที่เรียบง่ายมากกว่าชีวิตที่หรูหราทว่าในเย็นวันหนึ่งฉันก็ได้รับโทรศัพท์จากโรงพยาบาลอย่างกระทันหันเป็นญาติของคุณชัชชัยหรือเปล่าครับพอดีท่านเป็นลมหมดสติตอนนี้อยู่ที่ห้องฉุกเฉินครับหัวใจของฉันหล่นวูบฉันรีบตรงไปที่โรงพยาบาลทันทีก็เห็นคุณพ่อออนอยู่บนเตียงแม้ท่านจะยังดูสง่างามจนไม่น่าเชื่อว่าอายุเจ็ดสิบสองปีแล้ว แต่ก็ดูซูบผอมกว่าปกติมาก ออน พ่อขอโทษนะ ที่ต้องรบกวนลูกเรื่องแบบนี้ น้ำเสียงของคุณพ่อยังคงสุขุมและน่าเกรงขามเช่นเคย คุณหมอบอกว่าท่านเป็นลมชั่วคราวเนื่องจากทำงานหนักและมีความเครียด แต่ก็แนะนำว่าการอยู่คนเดียวอาจเป็นอันตราย และควรมีผู้ดูแลอยู่ด้วยสักพัก คุณพ่อจะเอายังไงดีคะ ให้หนูหาคนดูแลให้ไหมคะ ออน ลูกมาอยู่เป็นเพื่อนพ่อสักสองสามวันได้ไหม พ่อรู้สึกสบายใจกับลูกมากกว่าคนอื่น คำพูดนั้นน่ะทำให้ฉันลังเลไปชั่วขณะ การต้องอยู่กับพ่อสามีตามลำพังสองต่อสอง มันทำให้รู้สึกอึดอัดและกดดันอยู่บ้าง แต่ฉันก็ปฏิเสธไม่ได้ ถ้าชัยยังมีชีวิตอยู่ เขาคงขอร้องให้ฉันทำแบบนี้อย่างแน่นอนได้ค่ะ คุณพ่อ หนูจะไปดูแลท่านเองค่ะ ไม่กี่วันต่อมา ฉันก็เก็บข้าวของง่ายๆ แล้วย้ายเข้าไปอยู่ที่บ้านของคุณพ่อ เป็นบ้านเดี่ยวที่สร้างมานานกว่า สามสิบ ปี แต่ก็ถูกจัดเก็บอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย และทุกหนทุกแห่งยังมีร่องรอยของคุณแม่สามีหลงเหลืออยู่ ทำให้ฉันรู้สึกเศร้าใจ คุณพ่อห้องที่ชัยเคยใช้ให้ฉัน ส่วนท่านย้ายไปอยู่ห้องเล็กชั้นล่าง ถ้าไม่สะดวกตรงไหนก็บอกพ่อนะ การอยู่กับคนแก่มันไม่ใช่เรื่องง่ายไม่เป็นไรเลยค่ะคุณพ่อ หนูกลัวว่าจะไปเป็นภาระให้คุณพ่อมากกว่า คุณพ่อเพียงแค่ยิ้มอย่างอ่อนโยน สัปดาห์แรกที่เราอยู่ด้วยกัน ต่างฝ่ายต่างก็ยังคงระมัดระวังอังตัว คุณพ่อจะตื่นนอนตอนหกโมงเช้าเพื่อรำไทเก๊กอ่านหนังสือพิมพ์ และจิบชา เป็นชีวิตที่มีระเบียบแบบแผน ส่วนฉันเป็นคนตื่นสาย จึงรู้สึกเกรงใจอยู่บ้าง แต่ดูเหมือนคุณพ่อจะไม่ใส่ใจเลย ออนตื่นแล้วเหรอ มาทานข้าวต้มสีพ่อทำไว้ให้ คุณพ่อทำอาหารเองด้วยเหรอคะ ก็อยู่คนเดียวมา สามปีแล้ว อะไรที่พอทำได้ก็ทำเองหมดแหละ ไม่ต้องห่วง ฝีมือการทำข้าวต้มของคุณพ่อนั้นอร่อยกว่าที่คิด รสชาติกำลังดีและสัมผัสได้ถึงความใส่ใจ การที่ผู้ชายวัย เจ็ดสิบสอง ปีทำอาหารเก่งขนาดนี้ทำให้ฉันทั้งทึ่งและนับถือ ตอนที่ชัยยังเด็กๆคุณพ่อก็ทำให้แบบนี้เหรอคะ ใช่สิ ตอนที่แม่เขาเข้าโรงพยาบาล พ่อก็เป็นคนทำให้ทุกอย่างตอนนั้นชัยน่าจะอยู่มัธยมปลาย แววตาของคุณพ่อฉายแววแห่งความคิดถึง ฉันพอจะจินตนาการได้ว่าความเจ็บปวดที่ต้องสูญเสียลูกชายไปก่อนวัย มันจะยิ่งใหญ่แค่ไหน หลายวันผ่านไป ฉันก็ได้เห็นถึงความละเอียดอ่อนของคุณพ่อ เวลาที่ฉันทำงานดึกๆท่านก็จะชงชามาให้เงียบๆปรับอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศหรือเปิดเครื่องทำความชื้นให้ความใส่ใจเล็กๆน้อยๆเหล่านี้มีมาอย่างต่อเนื่อง ท่านแข็งแรงจนดูไม่เหมือนคนอายุ เจ็ดสิบสอง ปี และที่สำคัญที่สุดคือภาพลักษณ์ของสุภาพบุรุษที่มีระดับของท่านนั้นน่าประทับใจมาก คุณพ่อไม่ต้องเป็นห่วงหนูขนาดนั้นก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูทำเองได้ ไม่เป็นไรหรอกพ่อก็ต้องมีอะไรทำบ้างจะได้ไม่เบื่อ บ่ายวันหนึ่งจู่ๆฝนก็ตกลงมาอย่างหนักฉันออกไปข้างนอกโดยไม่มีร่มทำให้เปียกปอนไปทั้งตัว เมื่อกลับมาถึงบ้านก็เห็นคุณพ่อยืนรออยู่ที่ประตู เปียกฝนมาสินะ เดี๋ยวก็เป็นหวัดกันพอดี คุณพ่อหยิบผ้าขนหนูแห้งมาให้พร้อมกับแสดงความเป็นห่วง ในวินาทีนั้น ฉันรู้สึกแปลกๆ แม้แต่ชัยก็ยังไม่เคยดูแล ฉันอย่างละเอียดอ่อนขนาดนี้ความห่วงใยของคุณพ่อมันช่างอบอุ่นเหลือเกิน ขอบคุณค่ะคุณพ่อไปดื่มน้ำขิงร้อนๆสักแก้วนะ จะได้อุ่นขึ้นขณะที่ดื่มน้ำขิงที่คุณพ่อต้มให้เองกับมือ ฉันก็รู้สึกแปลกประหลาดหลาดใจครั้งสุดท้ายที่ฉันได้รับความเอาใจใส่และความรักแบบนี้มันเมื่อไหร่กันนะ ตลอดชีวิตแต่งงานชัยมักจะอ้างว่างานยุ่งและไม่ค่อยใส่ใจฉัน แต่กลับกลายเป็นว่าคุณพ่อสามีดูแลฉันดียิ่งกว่าเสียอีก แต่ปัญหามันเริ่มหลังจากนั้นต่างหาก ทุกครั้งที่ฉันเห็นหน้าคุณพ่อ ความรู้สึกแปลกๆก็เริ่มก่อตัวขึ้น ภาพที่ท่านโกนหนวดในตอนเช้ากลับดูเซ็กซี่อย่างประหลาด ท่าทางที่ท่านถอดและสวมแว่นตาขณะอ่านหนังสือพิมพ์ก็ดูเป็นปัญญาชนไหล่ของท่าน ยังคงกว้างผึ่งผายจนดูไม่เหมือนคนอายุ เจ็ดสิบสอง ปี และน้ำเสียงก็ยังคงทุ้มลึก ฉันกำลังคิดอะไรอยู่เนี่ย ฉันตำหนิตัวเอง แต่ก็พบว่าตัวเองเริ่มที่จะสนใจคุณพ่อมากขึ้นเรื่อยๆ หรือว่าฉันจะโหยหาผู้ชายกันนะ การอยู่คนเดียวมาหนึ่งปีเต็มทำให้ฉันเหงาขนาดนั้นเลยเหรอ คืนหนึ่ง ฉันป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่และล้มป่วยด้วยไข้สูง ฉันหนาวสั่นไปทั้งตัวและปวดหัวอย่างรุนแรง ออดเป็นอะไรหรือเปล่า ไข้สูงมากเลยนะ คุณพ่อวางมือลงบทหน้าผากของฉันด้วยความเป็นห่วง สัมผัสที่อบอุ่นนั้นทำให้ฉันรู้สึกสมบงอย่างน่าประหลาด กินยาลดไข้แล้วนอนพักซานะ เดี๋ยวพ่อจะเฝ้าทั้งคืนเองไม่เป็นไรค่ะ คุณพ่อหนูอยู่คนเดียวได้ไม่ได้ พ่อจะทิ้งลูกไว้คนเดียวได้ยังไง คุณพ่อเฝ้าฉันอยู่ข้างๆ ตลอดทั้งคืน ทุกครั้งที่ไข้ขึ้น ท่านจะใช้ผ้าเย็นเช็ดหน้าผากให้ ป้อนยาลดไข้ และเอาน้ำมาให้ การดูแลอย่างเอาใจใส่ของท่าน ทำให้ฉันแทบจะร้องไห้ออกมา แม้แต่ชัยก็ยังไม่เคยทำให้ฉันขนาดนี้ แม้กระทั่งตอนที่ฉันพ่อพอพิษไข้ คุณพ่อก็ยังคงจับมือฉันไว้แน่น ความอบอุ่นจากมือใหญ่ของท่านทำให้ฉันรู้สึกปลอดภัยและสบายใจอย่างบอกไม่ถูก บางทีสิ่งที่ฉันโหยหามาตลอดชีวิต อาจจะเป็นการดูแลที่อบอุ่นแบบนี้ก็ได้ เช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อไข้ลดลง คุณพ่อก็ต้มโจ๊กมาให้ดีขึ้นแล้วใช่ไหม เมื่อคืนคงโทรมานมากสินะ คุณพ่อคะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ เพราะหนูคุณพ่อเลยไม่ได้นอนทั้งคืนเลย ไม่เป็นไรหรอก ลูกป่วยอยู่ พ่อ เอาจะนอนหลับลงได้ยังไง คำพูดนั้นทำให้หัวใจของฉันพองโต แค่การมีคนที่คอยเป็นห่วงฉันขนาดนี้ก็ทำให้โลกรอบตัวดูอบอุ่นขึ้นมาแล้ว หลังจากที่ฉันหายดีความเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆก็เกิดขึ้นระหว่างเรา เราต่างปฏิบัติต่อกันอย่างสบายใจมากขึ้น การสนทนาก็เป็นธรรมชาติมากขึ้น คุณพ่อมักจะเล่าเรื่องราวสมัยหนุ่มๆให้ฟัง ทั้งความภูมิใจและความยากลำบากในอาชีพครู หรือแม้กระทั่งเรื่องราวความรักกับคุณแม่ ท่านเล่าทุกอย่างอย่างเปิดเผย แล้วออนเป็นยังไงบ้าง อยู่คนเดียวเหงามากไหม ก็มีบ้างค่ะ โดยเฉพาะตอนกลางคืนที่อยู่คนเดียว พ่อก็เหมือนกัน พอได้มาอยู่ด้วยกันแบบนี้ก็เหงาน้อยลง บทสนทนาเช่นนี้ทำให้ฉันรู้ว่าคุณพ่อก็รู้สึกเหงาไม่ต่างจากฉัน แม้จะอายุ เจ็ดสิบสอง ปีแล้ว แต่ท่านก็ยังคงใช้ชีวิตในฐานะผู้ชายคนหนึ่ง สุดสัปดาห์หนึ่ง คุณพ่อก็ชวนไปเที่ยวอยุธยา เราไม่ได้ไปอยุธยานานแล้วนะ อากาศดีๆแบบนี้ไปขับรถเล่นกันไหม ดีเลยค่ะ คุณพ่อ หนูก็อยากไปที่ อวยมานานแล้วเหมือนกันตลอดสองชั่วโมงในการเดินทางไปอยุธยาเราพูดคุยกันหลายเรื่องฝีมือการขับรถของคุณพ่อยังคงคล่องแคล่วและท่านก็มีเรื่องสนุกๆมาเล่าให้ฟังตลอดทางทำให้ไม่รู้สึกเบื่อเลยเราไปเที่ยวชมวัดมหาธาตุและวัดพระศรีสันเพชรและทานอาหารเย็นใกล้ๆกับวัดชัยวัฒนารามการมาเที่ยวกับพ่อสามีตามลำพังสองต่อสองในตอนแรกนั้นรู้สึกอึดอัดแต่เมื่อเวลาผ่านไปก็รู้สึกสบายใจขึ้นออนมากับพ่อแบบนี้เบื่อไหมอายุเราต่างกันตั้งเยอะไม่เลยค่ะคุณพ่อกลับรู้สึกสบายใจมากกว่าเวลาได้คุยกับคุณพ่อแล้วใจเย็นลงค่ะ เรานั่งเคียงข้างกันบนม้านั่งมองดูพระอาทิตย์ตกดินที่วัดชัยวัฒนารามภาพพระอาทิตย์ที่กำลังลับขอบฟ้านั้นสวยงามมากและภาพด้านข้างของคุณพ่อก็ดูหล่อเหลาอย่างน่าประหลาดออนครับพ่อขอพูดอะไรตรงๆได้ไหมครับค่ะคุณพ่อพ่อคงมองออนเป็นผู้หญิงคนหนึ่งไม่ใช่ในฐานะลูกสะใภ้คำพูดนั้นทำให้หัวใจของฉันหล่นวูบความรู้สึกที่ฉันมีอยู่พ่อสามีของฉันก็รู้สึกเหมือนกันไม่ต่างกันคุณพ่อคะพ่อขอโทษที่ต้องพูดแบบนี้แต่พ่อซ่อนมันต่อไปไม่ไหวแล้วเวลาที่ได้อยู่กับออนพ่อลืมไปเลยว่าตัวเองอายุเจ็ดสิบสองแล้วฉันรวบรวมความกล้าแล้วตอบกลับไปหนูหนูก็มองคุณพ่อเป็นผู้ชายคนหนึ่งเหมือนกันค่ะไม่ใช่ในฐานะพ่อสามีในวินาทีนั้นมือของคุณพ่อก็วางทับลงบนมือของฉันเป็นสัมผัสที่อบอุ่นและมั่นคงจริงเหรอค่ะการที่คุณพ่อคอยดูแลและให้ความอบอุ่นกับหนูแบบนี้มันทำให้หัวใจหนูหวั่นไหวท่ามกลางแสงสนธยาเราสองคนต่างจ้องมองกันและกันแล้วค่อยๆประทับริมฝีปากลงบนกันและกันเป็นจูบที่แสนเป็นธรรมชาติและอบอุ่นจนลืมไปเลยว่าเราอายุห่างกันถึงสามสิบสี่ปี อ่าน แบบนี้มันจะดีเหรอคนอื่นจะว่ายังไงหนูไม่เป็นไรค่ะคุณพ่อหนูจริงจังนะคะคืนนั้นเป็นครั้งแรกที่เราสองคนได้รวมเป็นหนึ่งเดียวกันในห้องนอนของคุณพ่อเราจุดเทียนจ้องมองกันและกันแล้วค่อยๆเปลื้องผ้าออกจากกันฉันตัวสั่นแต่คุณพ่อก็ค่อยๆหมั่นปลอบโยนฉันอย่างนุ่มนวลอาไม่เป็นไรนะถ้ากลัวก็หยุดได้ทุกเมื่อไม่เป็นไรค่ะหนูเองก็ต้องการร่างกายของคุณพ่อแข็งแรงจนไม่น่าเชื่อว่าเป็นคนอายุเจ็ดสิบสองปีอาจเป็นเพราะท่านออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอมาตลอดชีวิตหน้าอกและไหล่จึงยังคงกว้างผึ่งผายโดยเฉพาะความเป็นชายของท่านนั้นไม่ได้ลดน้อยลงไปตามวัยเลย มันใหญ่และแข็งแกร่งกว่าของชัยเสียอีกทำให้ฉันประหลาดใจมากคุณพ่อคะหนูไม่เคยรู้เลยว่าคุณพ่อจะยังแข็งแรงขนาดนี้น่าอายจังเลยนะที่คนแก่ต้องมาแสดงภาพแบบนี้ไม่เลยค่ะมันน่าทึ่งมากจริงๆในคืนนั้นเราต่างสัมผัสถึงตัวตนของกันและกันได้อย่างเต็มเปี่ยมคุณพ่อทำให้ฉันพึงพอใจในฐานะผู้หญิงอิงคนหนึ่งได้อย่างสมบูรณ์แบบและฉันก็สามารถมอบความหนุ่มสาวให้กับท่านได้เป็นค่ำคืนที่ร้อนแรงจนลืมเรื่องอายุไปเลยแต่ความเป็นจริงนั้นไม่ง่ายเลยสัปดาห์ถัดมาหลังจากกลับจากอยุธยาป้าสมจิตพี่สะใภ้ของคุณพ่อก็แวะมาหาที่บ้านอย่างกระทันหัน ท่านเป็นคนที่ชอบสอดรู้สอดเห็นอยู่แล้ว และมองเราสองคนด้วยสายตาที่น่าสงสัยชัดชัยออกมาอยู่ที่นี่นานแล้วนะจะอยู่แบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่พี่ครับผมให้เขามาช่วยดูแลผมนะครับดูแลเหรอพ่อสามีกับลูกสะใภ้อยู่ด้วยกันสองต่อสองมันดูดีที่ไหนกันคิดบ้างไหมว่าชาวบ้านเขาจะนินทาว่ายังไง คำพูดที่เฉียบแหลมของป้าสมจิตทำให้ฉันเจ็บแปลบฉันกลัวว่าท่านจะล่วงรู้ถึงความรู้สึกที่เรามีต่อกันพี่ครับอ่อนเขาดูแลผมดีมากจริงๆนั่นแหละยิ่งเป็นปัญหาผู้หญิงสาวๆมาดูแลผู้ชายแก่ๆมันไม่แปลกไปหน่อยหรอไม่กี่วันต่อมาป้าสมจิตก็เอาเรื่องของเราไปเล่าให้ญาติฟัง ทำให้ญาติฝ่ายสามีโทรศัพท์มาหาฉันพ่อหมอกันออ นี่เธอไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรแปลกๆกับพ่อสามีใช่ไหมอย่าพูดอะไรไร้สาระสิคะแต่ในใจฉันก็รู้สึกกังวลเพราะเรามีความรู้สึกแบบนั้นต่อกันจริงๆไม่กี่วันต่อมาคุณมาลีแม่ของฉันก็เริ่มเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยออนการไปอยู่ดูแลพ่อสามีนะมันก็ดีนะแต่อย่านานเกินไปมันดูไม่ดีคนอื่นเขาจะมองแปลกๆแม่คะก็คุณพ่ออยู่คนเดียวนี่คะหนูเลยไปดูแลท่านถึงอย่างนั้นก็ต้องรักษาระยะห่างสิพ่อสามีกับลูกสะใภ้อยู่ด้วยกันสองคนมันจะโดนนินทาได้คำพูดของแม่ก็ทำให้ฉันรู้สึกอึดอัดใจเราไม่ได้ทำอะไรผิดแต่ทำไมต้องมาคอยแคร์สายตาคนอื่นขนาดนี้ สิ่งที่หนักหนาที่สุดคือสายตาของชาวบ้าน เวลาที่ฉันไปซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือไปเดินเล่นกับคุณพ่อก็จะได้ยินเสียงคนซุบซิบนินทาลูกสะใภ้บ้านนั้นนะสนิทกับพ่อสามีเกินไปหรือเปล่าอายุห่างกันขนาดนั้นมันต้องมีอะไรแปลกๆแน่เลยผู้หญิงสาวๆพออยู่คนเดียวก็คงจะเหงานั่นแหละ ทุกครั้งที่ได้ยินคำพูดเราอั้นฉันก็รู้สึกเจ็บปวดใจแค่เรารักกันก็ต้องถูกตำหนิด้วยเหรอฉันไม่เข้าใจเลยในที่สุดฉันทนไม่ไหวจึงตัดสินใจพูดกับคุณพ่อคุณพ่อคะหนูว่าหนูย้ายไปกรุงเทพน่าจะดีกว่าคำพูดของคนอื่นมันแรงเกินไปค่ะออนพ่อขอโทษนะที่ทำให้ลูกต้องมาลำบากแบบนี้ไม่เป็นไรค่ะหนูไม่เป็นไรแต่หนูกลัวว่าคุณพ่อจะพลอยลำบากไปด้วยแววตาของคุณพ่อฉายแววเศร้าฉันเองก็เจ็บปวดใจแต่ก็ไม่มีทางเลือกอื่นเอาเถอะชีวิตของลูกสำคัญกว่า พ่อจะยอมให้ลูกต้องมาโดนคนนินทาเพราะคนแก่อย่างพ่อไม่ได้คืนนั้นฉันเริ่มเก็บข้าวของการต้องจากบ้านหลังนี้ที่อยู่มาหลายเดือนมันช่างน่าเศร้าความทรงจำที่มีร่วมกับคุณพ่อผุดขึ้นมาทีละอย่างทำให้น้ำตาไหลคุณพ่อคะหนูขอโทษจริงๆถ้าหนูกล้าหาญกว่านี้ or มันไม่ใช่ความผิดของลูกหรอกพ่อเองที่ไม่เจียมตัวในคืนสุดท้ายเรานั่งดื่มชาและพูดคุยกันเป็นครั้งสุดท้ายที่ห้องนั่งเล่น or ช่วงเวลาที่ได้อยู่กับลูกเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดในชีวิตพ่อเลยนะหนูก็เหมือนกันค่ะคุณพ่อคุณพ่อทำให้หนูได้รู้จักกับความรักอีกครั้งเรากอดกันเราร้องไห้ออกมาความต่างของอายุสามสิบสี่ปีความสัมพันธ์แบบพ่อสามีกับลูกสะใภ้และสายตาของสังคมทุกอย่างล้วนเป็นกำแพงขวางกันเหล่าชาววันรุ่งขึ้น ขณะที่ฉันกำลังจะเก็บของออกจากบ้านคุณพ่อก็ยื่นกล่องใบหนึ่งมาให้นี่เป็นของที่ชัยทิ้งไว้เอากลับไปด้วยนะคุณพ่อคะ เมื่อออกมาจากบ้านและขึ้นรถแท็กซี่ ฉันหันกลับไปมอง ก็เห็นคุณพ่อยืนอยู่ที่หน้าประตูบ้านและมองมาที่ฉัน ภาพนั้นทำให้น้ำตาของฉันไหลพรากออกมา เมื่อกลับมาถึงคอนโดเล็กๆในกรุงเทพ ฉันเปิดกล่องของใช้ของชัยดูก็พบจดหมายฉบับหนึ่งอยู่ข้างใน ดูเหมือนว่าชัยจะเขียนไว้เป็นครั้งสุดท้ายที่โรงพยาบาลออน ถ้าเธอได้อ่านจดหมายฉบับนี้ ผมก็คงจากไปแล้ว ขอโทษนะที่ต้องทิ้งเธอไว้คนเดียว แต่ผมมีเรื่องอยากจะขอร้องอย่างหนึ่ง ช่วยดูแลพ่อให้ผมด้วยนะ หลังจากที่แม่เสียไปพ่อก็เหงามาก ผมเองก็กำลังจะจากไปอีกคน ถ้าพ่อต้องอยู่คนเดียว ท่านจะเหงาขนาดไหน ออดเธอเป็นคนดีนะ ช่วยแบ่งปันความอบอุ่นให้พ่อด้วย แล้วเธอก็ต้องมีความสุขด้วยนะ ผมรักเธอ แต่ถ้าเธอจะมีความสุขกับคนอื่น ผมก็ยินดี พ่อเป็นคนดีมาก ถ้าเธอเข้าใจพ่อผมก็คงจะนอนตายตาหลับรักนะออฉันอ่านจดหมายไปพลางร้อง ให้ไปพลางน้ำตาไหลไม่หยุด ดูเหมือนว่าชัยจะรับรู้ถึงความรู้สึกของเราสองคน หรือบางทีเขาอาจจะคาดการไว้ล่วงหน้า และอนุญาต แล้วก็ได้ ฉันถือจดหมายฉบับนั้น แล้วเดินทางกลับไปเชียงใหม่อีกครั้ง ทันทีที่คุณพ่อเปิดประตู ท่านก็ตกใจมากอ๋อทำไมกลับมาแล้วคุณพ่อคะ ชัยทิ้งจดหมายไว้ค่ะ เมื่อฉันยื่นจดหมายให้ดู น้ำตาก็ไหลออกมาจากดวงตาของคุณพ่อเช่นกัน ใช่ ลูกคิดแบบนี้เองเหรอคุณพ่อคะ การที่เรารักกันมันไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ นี่เป็นสิ่งที่ชัยต้องการเหมือนกัน ออน ต่อไปนี้เราไม่ต้องแคร์สายตาใครแล้วนะ ใช้ชีวิตอย่างสง่างามเถอะ เรากอดกันอีกครั้ง ครั้งนี้เป็นกอดที่ปราศจากความรู้สึกผิดและเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ หลังจากนั้นเราก็นำจดหมายของชัยไปให้ครอบครัวดู เมื่อยติได้ทราบถึงความปรารถนาสุดท้ายของชัย พวกเขาก็ค่อยๆเปิดใจยอมรับในเมื่อลูกชายเขาว่าอย่างนั้น เราจะไปพูดอะไรได้ อรดูแลพ่อ เขาดีขนาดนี้ก็ดีแล้วล่ะ แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าใจ ยังคงมีสายตาที่ไม่เป็นมิตร และคนที่พูดจะให้ร้ายอยู่บ้าง แต่เราตัดสินใจที่จะไม่หลบซ่อนอีกต่อไป หก เดือนต่อมา เราจัดงานแต่งงานเล็กๆขึ้น เป็นงานแต่งงานที่ไม่ได้หรูหรา แต่เต็มไปด้วยความจริงใจและอุ่นคุณพ่อดูหล่อเหลาจนลืมไปเลยว่าอายุต่างกันถึง สามสิบสี่ ปี และฉันก็มีความสุขมาก ออนไม่เสียใจจริงๆหรอที่ต้องมาใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับคนแก่อย่างพ่อ คุณพ่อคะ ไม่สิ ต่อไปนี้หนูเรียกคุณว่าที่รักได้ไหมคะ ได้สิที่รักอายุเป็นเพียงตัวเลขค่ะ สิ่งสำคัญคือหัวใจที่คุณมอบให้หนูต่างหากหนึ่งปีหลังแต่งงาน ตอนนี้เรายังคงใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แน่นอนว่ามันไม่ได้ง่ายเสมอไป บางครั้งฉันก็รู้สึกถึงความแตกต่างของวัยและบางครั้งก็กังวลเรื่องสุขภาพ แต่ฉันก็ได้เรียนรู้ว่าถ้าเรามีความรักและความเข้าใจให้แก่กัน เราก็จะสามารถเอาชนะทุกสิ่งได้ ทุกครั้งที่เราไปที่หลุมศพของชัย ฉันจะพูดในใจเสมอชัย ขอบคุณนะ วาสนาที่เราเคยมีต่อกันทำให้ฉันได้รู้จักกับรักแท้ ฉันจะดูแลคุณพ่อ ไม่สิ สามีของฉันคนนี้ให้มีความสุขตลอดไป ความรักไม่มีเรื่องของอายุ ความสัมพันธ์ หรือคติของสังคมมาเป็นอุปสรรคได้ หากรักกันด้วยใจจริง แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว ความรักที่เราค้นพบหลังจากก้าวข้ามความต่างของอายุ สามสิบสี่ ปีนี้ อาจจะเป็นความรักที่บริสุทธิ์และสวยงามที่สุดก็ได้ชีวิตคนเรามันคาดเดาไม่ได้จริงๆ เมื่อหนึ่งปีก่อนฉันยังคงจมอยู่กับความสิ้นหวังจากการสูญเสียสามีใครจะไปคิดว่าตอนนี้ฉันจะตกหลุมรักกับพ่อสามีที่อายุมากกว่า สามสิบสี่ ปีและได้เริ่มต้นชีวิตใหม่เย็นวันหนึ่งสามีของฉันซึ่งตอนนี้อายุ เจ็ดสิบสี่ ปีพูดกับฉันว่าออนเคยเสียใจบ้างไหมที่แต่งงานกับผมทำไมถึงพูดอย่างนั้นล่ะคะช่วงนี้ส่องกระจกทีไรก็รู้สึกว่าตัวเองแก่ลงทุกทีเธอยังหนุ่มยังสาวแต่ต้องมาสละอะไรหลายๆอย่างเพื่อผมฉันจับมือสามีแล้วพูดว่าที่รักความรักไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุนะคะ มันขึ้นอยู่กับหัวใจหนูรู้ว่าคุณรักและห่วงใยหนูมากแค่ไหน และทำเพื่อหนูมากแค่ไหนแล้วคุณก็ยังดูหนุ่มกว่าที่หนูคิดเยอะเลยนะคะเพราะหัวใจของคุณยังหนุ่มแน่นอยู่สามียิ้มแล้วประทับจูบลงบนแก้มของฉันขอบคุณนะอ่อนการได้เจอภรรยาอย่างเธอคือโชคดีที่สุดในชีวิตของผมทุกวันนี้เรายังคงรำไทยเก๊กด้วยกันทุกเช้า และตอนเย็นก็จะไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะใกล้บ้าน สามียังคงอ่านหนังสือเยอะมากและฉันก็ยังคงทำงานเว็บดีไซเนอร์ต่อไปแม้จะต่างวัยกันแต่เราก็มีอะไรให้เรียนรู้จักกันและกันมากมายบางครั้งฉันก็รู้สึกอิจฉาคู่รักหนุ่มสาวเหมือนกันเวลาที่เห็นพวกเขาไปเที่ยวผับหรือไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันแต่เราออกมีความลึกซึ้งในแบบที่พวกเขาไม่มีเป็นความรักที่เติบโตเต็มที่และผ่านร้อนผ่านหนาวของชีวิตมาแล้วต้นปีนี้ฉันตั้งครรภ์โดยไม่คาดคิดเป็นการตั้งครรภ์ตอนอายุสามสิบเก้าปีและสามีของฉันก็กำลังจะได้เป็นพ่อตอนอายุเจ็ดสิบสี่ปีคนรอบข้างต่างเป็นห่วง แต่เราสองคนดีใจมากโอนจะไหวนะนะผมอายุขนาดนี้จะเลี้ยงลูกได้หรอไม่ต้องห่วงค่ะถ้าเราอยู่ด้วยกันไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้น่าเสียดายที่ฉันแท้งลูกไปตอนอายุครรภ์สามเดือนแต่ในช่วงเวลาสั้นๆนั้นเราก็ได้สัมผัสถึงความหวังและความสุขของการมีชีวิตใหม่ สามีลูบท้องฉันทุกวันและเล่านิทานให้ลูกฟัง และฉันก็ได้เห็นถึงความรักของคนเป็นพ่ออย่างแท้จริงจากภาพนั้นขอโทษนะออคงเป็นเพราะผมแก่เกินไปถึงไม่สามารถมีลูกได้ไม่หรอกค่ะเรื่องแบบนี้ไม่เกี่ยวกับอายุหรอกสักวันหนึ่งโอกาสก็ต้องเป็นของเราตอนนี้เรากำลังพิจารณาเรื่องการรับเลี้ยงบุตรบุญธรรมแม้จะไม่ง่ายเพราะอายุที่มากแล้วแต่ เราเชื่อว่าถ้าเด็กได้เติบโตในครอบครัวที่เต็มไปด้วยความรักอย่างเราเขาก็จะมีความสุขสิ่งที่น่ายินดีที่สุดคือการได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากครอบครัวป้าสมจิตที่เคยคัดค้านในตอนแรกตอนนี้ก็อวยพรให้เราออนนี่ทำให้ชาชัยกลับมาหนุ่มอีกครั้งเลยนะเดี๋ยวนี้ชาชัยดูมีชีวิตชีวาขึ้นเยอะเลยแม่ของฉันก็เช่นกัน ตอนแรกแม่ก็เป็นห่วงนะแต่พอเห็นว่าเอามีความสุขจริงๆแม่ก็ดีใจ ลูกเขยถึงจะอายุมากไปหน่อยแต่ก็ดูแลดีจริงๆสายตาของชาวบ้านก็เปลี่ยนไปมากตอนแรกที่เคยซุบซิบนินทาแต่พอได้เห็นว่าเรารักกันมากแค่ไหนก็กลับมีแต่คนอิจฉาคู่นั้นดูน่ารักดีนะอายุต่างกันตั้งเยอะแต่รักกันจริงๆสามีรักและทนุถนอมพลอย อาขนาดนั้นน่าอิจฉาจัง เมื่อเรื่องราวความรักของเราเป็นที่รู้จัก ก็มีคนที่มีสถานการณ์คล้ายๆกัน ติดต่อมาขอคำปรึกษามากมาย ทั้งคู่รักที่อายุต่างกันมาก หรือคนที่มีปัญหาความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ซับซ้อน เราจะลองรวบรวมความกล้าดูบ้างค่ะ จะใช้ชีวิตอย่างสง่างามเหมือนคุณออทุกครั้งที่ได้ยินคำพูดแบบนั้น ฉันก็รู้สึกภูมิใจการที่ความรักของเราเป็นความหวังให้กับคนอื่นได้นั้น เป็นเรื่องที่น่าขอบคุณล่าสุดสามีของฉันไปตรวจสุขภาพและผลออกมาดีมาก ท่านแข็งแรงจนไม่น่าเชื่อว่าเป็นคนอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี คุณหมอเองก็ยังตกใจภรรยาคงจะดูแลดีมากเลยสินะครับ คนอายุขนาดนี้ที่ยังแข็งแรงแบบนี้หาได้ยากนะครับ ดิฉันก็ไม่ได้ทำอะไรเป็นพิเศษหรอกค่ะ ก็แค่ออกกำลังกายด้วยกันทานอาหารให้เป็นเวลานั่นแหละครับ เคล็ดลับของสุขภาพ การได้อยู่กับคนที่รักจะทำให้ทั้งร่างกายและจิตใจกระชุ่มกระชวย มันคงจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ สามีของฉันดูหนุ่มขึ้น หลังจากที่แต่งงง อ่านกับฉัน ถ้าเดินก็ดูกระฉับกระเฉงขึ้น สีหน้าก็สดใสขึ้น อ่อน เพราะเธอเลยนะที่ทำให้ผมเหมือนได้ใช้ชีวิตครั้งที่สอง หนูต่างหากค่ะที่รัก เพราะคุณหนูถึงได้รู้ว่ารักแท้เป็นยังไง เราไปที่หลุมศพของชัยทุกสัปดาห์ สามีจะรายงานความเป็นไปให้ลูกชายฟังชัย พ่ออยู่กับอรอยอย่างมีความสุขดีนะ ลูกเป็นคนเชื่อมวาสนานี้ให้พ่อ พ่อจะยิ่งดูแลรักษามันอย่างดี ขอบใจนะลูกชาย ฉันเองก็พูดกับชัยเหมือนกัน ชัย ความเหงาของคุณพ่อที่เคยกังวลนะ ตอนนี้ไม่มีแล้วนะ ฉันจะดูแลคุณพ่อไปตลอดชีวิต แล้วจะทำหน้าที่ลูกกตัญญูแทนเธอเอง ทุกครั้งที่ออกจากสุสาน หัวใจก็รู้สึกอุ่น รู้สึกเหมือนว่าชัยกำลังอวยพรเราอยู่บนสวน หลุดดูใบไม้ร่วงนี้ เรามีแผนจะไปเที่ยวยุโรปด้วยกัน เป็นการไปเที่ยวอิตาลี ซึ่งเป็นความฝันอันยาวนานของสามี อ่อน จะดีเหรอ ไปเที่ยวกับคนแก่อย่างผมน่าเบื่อจะตาย พูดอะไรอย่างนั้นคะ ที่รักไปกับคุณที่ไหนก็สนุกทั้งนั้นแหละ แล้วคุณก็รู้เรื่องอิตาลีเยอะแยะไปหมด เหมือนมีไกด์ส่วนตัวที่ดีที่สุดเลย สามีของฉันชอบวัฒนธรรมอิตาลีมาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆ ท่านเรียนภาษาอิตาลีด้วยตัวเองและอ่านหนังสือที่เกี่ยวข้องมามากมายการไปเที่ยวอิตาลีกับสามีแบบนี้ต้องพิเศษมากอย่างแน่นอน เราไปขอพรที่น้ำพุทวีที่โรมกันนะ ขอให้เราแข็งแรงและมีความสุขแบบนี้ตลอดไปได้เลยค่ะ แล้วเราไปนั่งเลือกออนโดลาที่เวนิสด้วยนะคะ ห้าห้าห้า ได้เลย เป็นการไปฮันนีมูนของเจ้าบ่าวแก่กับเจ้าสาวเด็กสินะ เราจับมือกันแล้วหัวเราะเมื่อมาคิดดูตอนนี้ มันเหมือนกับปาฏิหาริย์จริงๆ ใครจะไปคิดว่าคนที่เคยจมอยู่กับความสิ้นหวังเมื่อหนึ่งปีก่อน จะกลับมามีความสุขได้ขนาดนี้ ความต่างของอายุ สามสิบสี่ ปี ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนของพ่อสามีกับลูกสะใภ้และเอโคของสังคม เราก้าวข้ามทุกอย่างมาได้ และความอ้นพบรักแท้ แน่นอนว่าในอนาคตก็คงจะไม่ง่าย สามีของฉันจะแก่ตัวลงก่อนฉัน และสักวันหนึ่งก็ต้องมีวันจากลา แต่ฉันไม่กลัวสิ่งเหล่านั้น แค่ความสุขในตอนนี้ก็เพียงพอแล้ว ความรักไม่เลือกอายุหากรักและห่วงใยกันด้วย ใจจริงนั่นก็คือความรักแล้ว เหมือนกับที่เราได้พิสูจน์ให้เห็น วันนี้สามีของฉันก็ตื่นแต่เช้ามาดริปกาแฟให้ออตื่นได้แล้ว กาแฟอร่อยๆพร้อมแล้วนะ ขอบคุณค่ะที่รักเดี๋ยวหนูไปเตรียมอาหารเช้าให้นะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมทำเองสามีวัย เจ็ดสิบสี่ ปีกำลังเตรียมอาหารเช้าให้ฉัน ซึ่งอายุ สามสิบเก้า ปีความรักเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้หลอมรวมกันเป็นความสุขของเรา แสงแดดยามเช้า สาดส่องเข้ามาทางหน้าต่างวันใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว วันใหม่ที่ได้อยู่กับคนที่รักที่รัก หนูรักคุณนะคะ ผมก็รักออนนะ เรื่องราวความรักของเรายังไม่จบลง ไม่สิ มันอาจจะเพิ่งเริ่มต้นขึ้นก็ได้ หากคุณสนับสนุนช่องของเราด้วยการกดติดตามและกดไลค์ คุณจะได้รับฟังเรื่องราวชีวิตจริง เรื่องใหม่ๆของขบวนรถไฟสายอัสดงได้ อย่างรวดเร็ว